แพรวา ฝากให้ Tao ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ฝากให้พี่ Tao ใช่ไหม
เสียงดัง
ช่างรักกันจริงๆเลยนะ ไหนพี่ Tao อยู่ไหน
เล่นละครน้ำขำ
เยอะเยอะ
พี่ Kacha พี่ Kacha เริ่มหวั่นไหวกับพี่ Tao แล้วใช่ไหม ไม่ปฏิเสธเริ่มหวั่นไหวกับพี่ Tao แล้วล่ะสิ
เปล่า
เห็นหน้าก็รู้ เห็นขนคิ้วก็รู้
วันนี้พวกเราทั้งหมด 12 คนนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ CP Tower นะจ๊ะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดทั้งหมด 3 เดือนนะครับ
พี่ซันครับตากล้องของเราในวันนี้
ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้ว ตอนนี้กำลังเป็นช่วงชาร์จแบตค่ะ นี่กำลังอยู่นิ่งๆ ชาร์จแบตอยู่ <laughs> แบตอ่อน โทรศัพท์ก็ลืมเอามา ทำไมถึงลืมใช่ไหมลืม ไม่เข้าใจ เพลียเหลือเกิน
มันหลับ
แค่หลับ แต่เช้าโหดมาก เอา น้อง
ครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนนะสวัสดีสวัสดีน้องๆทุกคนสวัสดีทุกคนเลยครับ ครับครับก็ welcome นะฮะ AF8 นะฮะ และแสดงความยินดีกับน้องทุกคนด้วยนะฮะที่ ชนะเลิศแล้วก็มาเราทั้งชนะรองชนะกลุ่มนี้ใกล้เคียงกันมาก นะฮะดีมากเลยฮะก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในวิชาชีพต่อไปนะฮะครับ ครับสวัสดีครับ
ต้นก็อยากจะเป็นตัวแทนของเพื่อนทั้ง 12 คนนะครับ ขอบคุณพี่ปิยวัฒน์แล้วก็ทาง 7-Eleven มากๆที่คอยดูแลพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราโดยดีมาตลอด 12 สัปดาห์นะครับให้พวกเราได้มีอาหารอร่อยๆกิน อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยดูแลแล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้พวกเราครับ ขอบคุณมากครับ
สังเกตรุ่นที่ 8 นี้นะฮะจะเป็นมืออาชีพ ที่เป็นนักร้องที่เป็นนักแสดงทั้งครบเครื่องอยู่ในตัว มีมืออาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์เก่งๆเข้ามาสอนเชื่อว่า AF8 นี้จะเป็นรุ่นที่จะดังเท่ากับรุ่นพี่ๆต่อไปอนาคต เราเองก็ CPO สนับสนุนให้คนไทยนะฮะ มีความสุขกับการเชียร์มีความบันเทิงกับการเชียร์ AF CPO ก็ร่วมรายการนี้ต่อไปครับขอขอบคุณครับ
รู้สึกดีมากค่ะที่ เซเว่นให้สิ่งดีๆกับพวกเรา อย่างเช่น อาหารและสิ่งที่อยู่ในมือนี้ <laughs> เป็นสิ่งดีๆที่เซเว่นเคยให้ตลอดตอนอยู่บ้านชอบกินเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวหมูย่างค่ะแล้วก็ฟุตลองชีสแล้วก็ข้าวผัดกะเพราแล้วก็เนี่ยผัดขี้เมาผัดกะเพราอะไรทุกอย่างอ่ะ
อยากเป็นพรีเซนเตอร์บิ๊กเปาค่ะ
ของหนูอยากเป็น
ไส้กรอกฟุตลองชีส
ด้วยเอาด้วยไปด้วย
กะเพรา
กะเพราด้วย
ข้าวต้มหมู
ใช่
ยาฆ่าหญ้ามาจองนี่
ค่าพี่ไทยเหรอตัว
อยากกัดกัน ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉย
ก็ดีใจค่ะได้มาขอบคุณสปอนเซอร์นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นพรีเซนเตอร์เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบหมูข้าวเหนียวหมูย่างบิ๊กเปาทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะพี่และบิ๊กครีมชอบมากลูกชิ้นปิ้งแบบเรากินกันเต็มที่มากตอนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
พี่อย่าแอบอย่าค่ะอย่าแอบถ่ายไม่เราไม่ได้มาด้วยกันไม่ค่ะเราเป็นเพื่อนกัน อย่า ไม่เราไม่ได้มาด้วยกัน
เรากำลังจะไปกินข้าวที่ไม่บอก จะถ่ายตอนกินใช่ไหม ปั่นไปเถอะ
อ่านจดหมายพี่ จดหมายจากแฟนคลับ
เป็นไงล่ะ
มีคนเรียกผม
คงต้องไปเจาะจริงเท่าไหร่ค่ะ
ใส่ไม่ได้
Tao ตลอดเลย
พี่ครับ ได้ตุ้มหูอีกแล้ว
ผมก็ได้นี่
ใส่ไม่ได้
ผมก็ได้แมนยูเอ๊ นี่ได้เชลซี
น่ารักด้วยดิ ใส่ไม่ได้อะ
นี่ไง
ป้อนอีกป้อนอีก
ป้อนอีกใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
ต้องครับ สร้างกระแสครับ
รู้สึกว่ามันเป็นภาษาอีสานนะพี่
รู้สึกผิดเหมือนกันเพราะว่าเสร็จแล้วเดินออกมา
อะไรพี่ไม่เคยคนกินไก่เหรอ
ไม่รู้ว่ากินเป็ดวะ เอสอะเอสอะเอสอะ yes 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 โดนไปหนึ่ง
ชมเต่าแกล้งอีกแล้ว
พี่ไทยแอบดูผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
แอดทำอะไรอ่ะ ไหนดูสายตาดูสายตาจ้อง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 
เอา
เปลี่ยนเสื้อผ้า ถึงจะบอกมีเยอะแต่ว่าก็
ตรงนี้เยอะ
ตลกป่ะ แรงต่ำ
เซลลูไลท์ ไขมันอะไรอย่างเงี้ย
คณะ
เอาค่ะปิดตามองไม่แห่แล้วก็ไม่แห่แล้วปิดตาแล้วมองไม่แห่
พี่ ตามมาดูเต่าเปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่หนูอยากดูด้วยอ่ะพี่
ทำอะไรเนี่ย
มาดูพี่ Tao เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะพี่
ดูพี่ Tao เปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่ถอดเลย
พี่หนูบังให้
มาหนูบังให้พี่
ดู
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
พี่อย่าแอบดูเขาหนูดูเอง อย่าพี่เขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้า อย่าพี่ พี่ชาไม่เปลี่ยนด้วยกันเหรอคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
คุณพระ
พันทิปมาแล้วจ้ะ
ไม่นะคะพี่ ขอน้ำดื่มสักแก้วนะคะ
ฮะ
อ้าวแฟนตัวจริงมาแล้ว
ทีหลัง
ไม่ว่า
อะไร
บัง
ฮะ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว
แต่แพ้ไม่จบ
เธอแย่งฉันกินตูดไก่
เธอก็แย่งฉันกินหนังไก่เหมือนกันหนังไก่ที่ตูดมันที่มันมีขนน่ะเธอแย่งของฉัน ฉันเสียใจอ่ะ
คุณพระ
จะบอกให้เธอแย่งของฉัน
ทำไม
ทำไม
อะไรยะหล่อน
แค่หนังไก่ตูดไก่ทำไมต้องแย่งกันด้วย
หล่อนทั้งสองคนเนี่ยนะ
นี่อยู่กับเพื่อนสาวของฉันนะยะหล่อน
หุบปาก เธอรักกันมากใช่ไหมสองคนนี้ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน
ถ้าขอไปด้วยได้ไหม ยังมีส่วนร่วม
ไม่
ฉันบอกให้เธอไปอยู่ด้วยกันไง
ไม่มีคู่ไง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยากสิคนลุก
เหมือนกัน นี่เอะอะก็จะชงชงชงอย่างเดียวเลย
อย่าแย่งกัน
ได้ได้
โอ๊ยทำไม นี่มันของส่วนรวมนะ
ฮะ
นี่มันของสาธารณะนะ เอาไปของเธอออกไปนะ ทำไมก็ฉันขอบ้างสิขอวันเดียวนั่นแหละ
ไม่กลัวเพื่อนขี้เราแถวเนี้ย
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ
สวีทกันมากว่ะ
อิจฉาละสิ หาไม่ได้ใช่ไหมแบบเนี้ย หาไม่ได้ทั่วไปหรอกแบบเนี้ย
หาไม่ได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะนี่เป็น limited edition นะคะ
ไปเก็บเอาในป่านะครับ
นี่ตัวอะไรเหรอพี่
ไม่ก็ไปขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ เลิกกันได้ปะเบื่อละครบเรื่อง2 นาทีแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเว้ย จริงๆไม่ไหวแล้วพี่
อะไรวะเนี่ย มันคบกันเร็วจังวะ นี่แหละครับ ผู้หญิงคนนี้ ทำให้ผมเสียใจ
ใจคนก็แปรเปลี่ยน นี่แหละเวลาของใจคน
ส่วนเลือกได้อะค่ะ
พี่ขอละนี่นะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยใช่ไหมหน้าเราจะอ้วนแต่ถ้าเรากดหน้าลงมาแล้วเราก็จะแบบ โอเค ใช่เนี่ยถ้าเราขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้
ตื่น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  ตื่นแล้วครับทำงานต่อครับ Go
อันนี้กรรมอะไรครับ อันนี้กรรมอะไรครับ
เฮ้ยพี่ดูดิดูกรรมดิพี่นี่
กำแพงครับ
เล่น
แบงค์อะไรแบงค์อะไร พี่อันนี้อย่าลืมเอานะอันนี้อะไรนี่
รู้ไหมนี่กรรมอะไรคะพี่
เดี๋ยว อันนี้อะไรพี่ ให้ทายครับ กำแพงครับ
ยังไงครับ
มันกำไม่ถูกไงพี่มันเลยกำแพง กำไม่ถูกไง กำแพงไม่ถูก
เทียเหลือเกิน
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
ร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่น
ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
จำกัดมหาชน
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด อาหารแมวมีโอ
Wisdom Condo โครงการคุณภาพจากแมกโนเลีย
True Move H เครือข่าย 3G Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย